สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Orient Mako Limited Edition นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นฉลองครบรอบ 20 ปี Orient Mako เนาะก็ถ้าย้อนกลับไป 20 ปีก็อยู่ในช่วง 2004 นั่นเองนะครับ ที่ทางแบรนด์ Orient เนี่ยทำ Mako เรือนแรกออกมา ก็ถ้าเกิดเรายังจำได้นะ ใครที่เล่น Orient แบบเคยใส่ Orient ตั้งแต่แบบ 10-20 ปีก่อนก็คงจะนึกภาพออกแบบที่นาฬิกาที่มันมีปุ่มปรับวันที่อยู่ในประมาณแบบ 2 นาฬิกานะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นเอกลักษณ์ของทางแบรนด์ Orient เลย แล้วก็ไล่มาถึงมาเป็น Mako XL เนาะถ้าใครยังจำได้ตัวใหญ่ๆหน่อย ผมเคยเอามาทำคลิปอยู่นะครับ แล้วก็มาเรื่อยๆมาเป็นเลทูบ้างนะครับ มาเป็นคามาสึนะครับ แล้วก็คามาสึ V1 V2 นะครับ รวมถึงรุ่นอื่นๆนะครับในตระกูลมาโกะทั้งหมด จริงๆอ่ะมันเรียกว่ามาโกะหมดเลยนะครับทางแบรนด์เนี่ย แต่เราเอามาแบบปรับเปลี่ยนชื่อตามลักษณะหน้าตานะครับ อย่างที่เป็นขีดเราอาจจะเรียกคามาสึ แล้วเป็นจุดเราอาจจะเป็นคามาสึ V2 หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยเราเอามาเรียกกันเองนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย คือมาโกะทั้งหมดนะครับ เรือนนี้ก็จะเป็นเรือนหนึ่งที่ทำมาเฉลิมฉลองครบรอบรุ่นขายดี หรือว่าเป็นในตระกูลดำน้ำของทางแบรนด์ Orient นั่นเองนะครับ ป่ะเราไปดูกันเลยจุดเด่นมันมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกเลยผมพาไปดูในสเปคก่อน ใครที่มีคามาสึอยู่ในตัวเองใส่เองอยู่แล้ว หรือว่าซื้อมาโกะใน case size 41 ไปเนี่ย case size ต่างๆเนี่ยไม่แตกต่างรวมถึงตัวขอบต่างๆ รวมถึงตัวเครื่องกลไกเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมหมดตามนี้เลยนะครับนี่คือสเปคของเขา แต่สิ่งที่มันน่าสนใจของเรือนนี้ที่เพื่อนๆควรจะมีเรือนนี้อีกหนึ่งเรือนก็คืออย่างแรกเลย ไม่รู้ใครคิดเหมือนผมเปล่านะแว็บแรกเลยผมเห็นในลายหน้าปัดแบบเกลียวขึ้นแบบนี้นะครับผมนึกถึง Seamaster 300 นะครับมันมีเกลียวขึ้นแบบประมาณเดียวกันนะครับแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกันหรอกนะแล้วก็พอมาเห็นตัวด้านข้างตัวเรือนปุ๊บเนี่ยผมนึกถึง Submariner คือจริงๆอ่ะความหนาเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบจะบางลงกว่าเดิมอะไรแต่อย่างใดนะแต่พอเขาทำขอบ bezel ที่มันเป็นแบบรมดำแบบดำเข้มมาแบบเนี้ยนะครับไม่ได้ดำจางๆนะเป็นดำเข้มนะแล้วพอเอามาผสมผสานกับตัวขอบ ตัว crown ที่มาอยู่ตำแหน่งกึ่งกลาง3นาฬิกาแบบเนี้ยรวมถึงตัวเกลียวต่างๆอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวการขัดแต่งเนื้องานอย่างเงี้ยนะครับมันทำให้ผมนึกถึงเคสของ เคสตัวเรือนของ Rolex Submariner นะครับซึ่งอันนี้คือมันมีกลิ่นอายประมาณนั้นนะครับอันนี้คือจุดเด่นอย่างแรกเลยที่มันไปคลับคล้ายคลับคลานะอย่างที่2ก็คือที่ผมชอบก็คือหลักชั่วโมงนะครับหลักชั่วโมงเนี่ยจะมีผสมผสานขีดกับตัวเลขอาราบิกนะครับแล้วก็ฟังก์ชัน3นาฬิกาเนี่ยก็ยังคงไว้เหมือนเดิมก็คือมีทั้งวันและวันที่ครบถ้วนนะครับแล้วก็ในตำแหน่ง4นาฬิกาเนี่ยมันจะมีเขียนคำว่า Anniversary Edition นะครับก็คือเป็นรุ่นที่ครบรอบนั่นเองนะครับแล้วก็เข็มชั่วโมงเข็มนาทีเข็มวินาทีรวมถึงตาโลโก้แบรนด์เนี่ยที่ทำออกมาเป็นแบบแปะอย่างเงี้ยนะครับก็มีเสน่ห์โดยการทำสีทองออกมาทำให้ตัวหน้าปัดเนี่ย ดูเป็นความเป็นทะเลผสมผสานกับความที่มันแบบเหมือนทะเลแบบโดนแสงกระทบอะนะครับทำให้ตัวกึ่งกลางหน้าปัดหรือว่าตัวเข็มต่างๆเนี่ยมันดูพุ่งออกมาแบบสวยมากนะครับ แล้วถ้าเกิดเราดูสังเกตเนาะในตำแหน่งแบบกึ่งกลางเนี่ยแล้วก็ไล่มาถึงตัวขอบตัวขีดเนี่ยมันก็จะมีคล้ายๆว่าเป็นการไล่ gradient สีแบบ สว่างสุดนะครับมาขอบๆก็จะออกเป็นแบบมืดๆหน่อยนะครับซึ่งสวยมากนะครับเรือนเนี้ยมันเป็นการผสมผสานของทุกรุ่นมาโกะน่าจะประมาณนั้นเรียกอย่างนั้นก็ได้นะครับเอามารวมอยู่ในรุ่นนี้ แล้วก็สีขอบ bezel เนี่ยทำออกมาได้สวยต่างหากที่ผมบอกไป ถึง 20 นะครับเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินนี่คือน้ำเงินเลยนะแล้วก็อีกส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นสีดำแบบดำสนิทเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเรียกแบบติดปากก็เป็นสีแบทแมนนั่นเองนะครับเราก็จะเรียกประมาณนี้นะครับแบทแมนนะครับก็เป็นอีกสีหนึ่งนะครับที่ทางแบรนด์Orient เนี่ยยังไม่เคยทำสีนี้ออกมานะครับมันก็อาจจะมีแบบในโทนสีน้ำเงินหมดแหละแต่ก็ไม่ใช่โทนสีน้ำเงินแบบออกแนวแบบเข้มๆอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันก็ทำให้เรือนนี้ผมว่ามันก็ดูโดดเด่นเฉิดฉายมากกว่าในเรือนแบบที่ทำออกมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยาก บอกเพื่อนๆว่าน่าเก็บแล้วก็ตัวฝาหลังเนี่ยการผลิต 3,000 เรือนอย่างเงี้ยนะครับก็มีการยิงเลเซอร์บอกเลยว่าเรือนนี้เป็นเรือนที่เท่าไหร่อย่างเรือนนี้เป็นเรือนที่098นั่นเองนะครับทับ 3,000 เนาะ ส่วนตัวสายเนี่ยก็จะมีคงไว้ลักษณะเดิมหมดเลยนะครับใครที่เล่นพวกมาโกหรือว่าคามาสึเนี่ยสายลักษณะนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกันหมดนะครับสายของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะออกแนวแบบด้านๆเนาะแล้วก็มาพร้อมกับตัว buckle ที่ล็อก2ชั้นนะครับตามกลไกนาฬิกาดำน้ำของทางแบรนด์ Orient เลย ปกติไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ อันเนี้ยคือทั้งหมดของเรือนนี้แล้วล่ะคือมันก็ไม่ได้มีอะไรดูแบบเยอะแยะมากมายนะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากพาเพื่อนๆไปดูก็คือผมเนี่ยเอามาปรับเปลี่ยนสายเป็นสายหนังอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้คือสายหนังเนาะซึ่งสายหนังเนี่ยจะเป็นขนาดเดียวกับสายเรือนนี้ได้เลยนะครับเป็นของทางแบรนด์ Orient เนี่ยเป็นสายหนังสีดำแล้วก็คลิปสีดำซึ่งพอมากับใส่กับเรือนนี้เนี่ยมันดูสวยมาก มันดูแบบเข้ากันจนแบบดีเลยอะนะครับแล้วก็ผมอยากจะบอกตรงนี้เลยใครที่ซื้อเรือนนี้เนาะก็ผมจะแถมสายเรือนนี้ให้แบบฟรีๆไปเลยนะครับสายนี้ผมแถมเองนะก็ถ้าเกิดซื้อกับทางแบรนด์ต่างๆเนี่ยสายเขาจะไม่ได้แถมให้นะสายเส้นนี้ผมแถมให้ลูกค้าเองนะครับซึ่งใครที่ซื้อเรือนนี้กับทางผมก็รับสายหนึ่งเส้นไปนะครับ ซึ่งเรือนนี้ต่อไปเนี่ยผมคิดไว้แล้วล่ะนะครับเรือนนี้ผมเอามาปรับเปลี่ยนสายจูเนี่ยผมคิดว่าเรือนนี้มันจะถูกออกมาเป็นแบบ คือแบบ Submariner ชัดๆแน่นอนนะครับเดี๋ยวรอชมคลิปกันแน่นอนนะครับ ผมเตรียมพร้อมแล้วล่ะว่าเอามาปรับเปลี่ยนสายเพื่อนๆน่าจะชอบกันมากๆนะครับ ใครที่ชอบ lume จัดๆอะ ตระกูลมาโกะไม่ว่าจะเป็นมาโกะเรือนนี้นะที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยความแจ่มของมันเนี่ยแล้วก็รวมถึงในตระกูลแบบคามาเซอร์ด้วยอะไรเงี้ยมันมีความโดดเด่นอยู่ละนะครับคือ lume เนี่ยไม่ต้องกลัวคือมันชัดมากๆนะครับ แล้วก็ขนาด case size เนี่ยถึงแม้ว่านะเราจะฟังดูแบบ case size 41.8 อะไรเงี้ยแต่เอาจริง lug to lug มันสั้นกระชับมากนะครับ อันนี้คืออารมณ์บนข้อมือเนาะข้อมือผมอยู่ที่ 6.3 นิ้วนะอย่างเป็นสาย steel เนี่ยผมจะตัดออก3ข้อแล้วก็ขยับ1รูนะครับมันก็จะฟิตกับข้อมือผมพอดีเลยนะครับ ส่วนสายหนังก็จะเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับรูนะครับ ใครที่แขนเล็กกว่านี้ก็สามารถแจ้งทางร้านได้ว่าให้ตัดสายเจาะรูเพิ่มไปได้หรือว่าอยากให้ทางร้านปรับสายไปเลยก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ผมว่าเรือนี้เป็นอีกหนึ่งเรือนะครับที่ผมว่าเฮ้ยนึกไม่ถึงอะว่าทางแบรนด์จะทำรุ่นแบบครบรอบ 20 ปีออกมาแบบนี้นะ ซึ่งก็เป็นเรือนที่น่าสนใจแล้วก็คอนเซปต์สีเนาะรวมถึงตัวหน้าปัดตัวอะไรต่างๆเนี่ยเอ้ยมันดูน่าสนใจแล้วมันมีคุณค่านะอย่างตัวหน้าปัดเนี่ยผมชอบมากเลย Anniversary Edition ติดตรงนี้นะครับคือเก็บไปอีก5ปี10ปีบางทีเรือนนี้มันอาจจะมีคุณค่าในอนาคตก็ได้นะครับก็อาจจะส่งต่อให้ลูกให้หลานบางทีแบบเฮ้ย เนี่ยพ่อมีรุ่นครบ20ปีนะโหแบบโอ้ดีใจเลยนะครับได้ไปอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า 3,000 เรือนเนี่ยถ้าพูดถึง ในระดับ worldwide อะนะครับโดยเฉพาะในรูปแบบที่เป็นรุ่นสปอร์ตดำน้ำราคาไม่แรงแบบนี้นะครับผมว่าทำออกมาไม่เยอะนะครับแค่ 3,000 เรือนเองนะครับแล้วก็กับราคาเรือนนี้นะครับอยู่ที่ 18,500 ลดแล้วเหลือ 10,000 ต้นนะครับเป็นอีกหนึ่งเรือนนะครับที่ใครที่กำลังเล็งๆอยู่เรือนนี้ผมบอกเลยไม่ต้องเล็งเลยน่าสนใจมากแล้วก็น่าซื้อใส่มากๆนะครับ สรุปตรงนี้นะครับ อย่างแรกเลยที่น่าสนใจคือเคสไซส์ไม่ใหญ่ลักทุลักไม่กว้างอย่างแรกก็อย่างที่2ก็คือกระจก sapphire แน่นอนอยู่แล้วนะครับอย่างที่3คือมันเป็นรุ่น edition ที่20 ปีจะมีหนเดียวอะนะครับมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจและอย่างหนึ่งก็แถมสายให้เพิ่ม1เส้นนะครับก็เป็นอะไรที่ผมว่าใครที่กำลังแบบเล็งๆซื้อรุ่นมาโกะรุ่นทั่วไปอยู่อยากให้ลองมองเรือนนี้ดูอีกหนึ่งทีนึงก่อนนะครับเพื่อจะตัดสินใจเป็นเรือนนี้ไปเลยนะครับเพราะว่ามันเพิ่มจากเดิมมานิดหน่อยแล้วก็ได้สายหนังแถมฟรี1เส้นด้วยนะครับ ย้ำนะครับสายหนังนี่ทางผมแถมให้เองนะไม่เกี่ยวข้องกับทางแบรนด์นะครับใครที่ซื้อกับทางแบรนด์โดยตรงหรือว่าซื้อกับทางที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาจะไม่มีสายหนัง แถมให้นะครับ นี่อันนี้ก็คือทั้งหมดของเรือนนี้นะผมว่าด้านข้างตัวเรือนนะมันหล่อมากนะครับมันหล่อมากเลยขอบแบบเนี้ยสีดำๆแบบเนี้ยมันทำให้ตัวสแตนเลสในตัวของที่เป็นเคสตัวเรือนเนี่ยมันดูบางนะครับมันดูบางมันดูแบบเฮ้ยมันดูสวยไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของเรือนนี้นะครับ ใครที่สงสัยอะไรตรงไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับใครที่สนใจเรือนนี้ในราคาพิเศษนะครับเพื่อนๆก็เพิ่ม QR Code ท้ายคลิปนะครับแล้วก็ทักมาสอบถามราคาได้เลยเนาะหรือใครสนใจเรือนนี้แบบผ่อนชำระนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำรายการผ่าน Shopee ได้เลยนะครับเวลาเพื่อนๆกดทำรายการเนี่ยไอตัวสายแถมเนี่ยมันจะเด้งติดไปหาเพื่อนๆเองอัตโนมัตินะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับกับ Orient Mako รุ่นครบรอบ 20 ปีนะครับผลิตมาทั่วโลก 3,000 เรือนเนาะราคาป้าย 18,500 นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมแล้วเราเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ